สถานการณ์โควิด สถานการณ์โรคระบาดที่เราประสบพบเจออยู่เนี่ยค่ะ มันเป็นตัวเร่งทำให้นักวิจัยทุกคนนะคะพยายามคิดว่าตัวเองมีอะไรในกระเป๋าที่เป็นต้นทุนที่เป็นพื้นฐานที่เราศึกษามา แล้วมันจะสามารถ contribute หรือว่าช่วยสังคมที่จะตอบโจทย์กับสถานการณ์ปัจจุบันนั้นๆ เดิมเราไม่สามารถจะผลิตหน้ากากได้เองในประเทศ เพราะเรานำเข้า มันก็เลยทำให้เกิดการขาดแคลนอย่างมาก คนก็กักตุนทุกคนที่มีกำลังซื้อ อันนี้เป็นจุดที่ทำให้ healthcare system หรือว่าระบบสาธารณสุขเราอ่อนแอลงมาก เพราะว่าคนที่ต้องการใช้จริงๆ คือบุคลากรทางการแพทย์หรือว่าแม้กระทั่งบุคลากรที่เกี่ยวข้องที่ลงไปตรวจแบบเชิงรุก โดยที่คนเหล่านั้นนะเขามีความเสี่ยงสูงมากๆ และทุกประเทศมันเกิดพร้อมกันหมด เราก็เลยมีไอเดียว่าเอ้ยหน้ากากผ้าอาจจะใช้ได้เนาะซึ่งจะป้องกันได้ระดับหนึ่งในการป้องกันสารคัดหลั่งที่เกิดจากการพูดที่มันล่องลอยอยู่ได้ในอากาศเล็กกว่า1ไมครอนด้วยซ้ำแต่เนี้ยหน้ากากผ้าป้องกันได้ มันอาจจะเป็นหนึ่งทางออกให้กับประชาชนได้ อาจารย์สนใจพวกองค์ประกอบต่างๆที่ทำให้เกิดประกอบขึ้นมาเป็นยาได้ เราเรียกว่าเป็น formulation ก็มีการศึกษาว่าเอ้ยสารนี้มันมี behavior ยังไง มันมีพฤติกรรมยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่สิ่งที่เราสนใจก็คือ biopolymers ก็คือ polymers ที่พัฒนามาจากโครงสร้างธรรมชาติ เราก็เลยสามารถหยิบเลือก polymers ต่างๆ เหล่านี้ที่มันจะปลอดภัย เนื่องจากเป็น polymer ที่ approve ให้ใช้ในยาอยู่แล้ว ปกติอยู่ใน formulation ที่เป็นยายาฉีดยากินยาพ่นจมูก ได้รับการรับรองแล้วว่าปลอดภัย เอามาพัฒนาเป็นผลิตภัณฑ์ แต่หน้ากากผ้ารูมันใหญ่ คุณภาพจะไม่ได้ดีเท่าที่เราคาดหวังให้มันจะสามารถ protect เราได้ 100% ก็เลยพัฒนาผลิตภัณฑ์ขึ้นมา เราก็ทำสูตรที่มันจะสามารถฉีดลงบนหน้ากากผ้า แล้วสามารถลดรูเปิดของหน้ากากผ้านั้นได้ให้มันเล็กลงให้มันมีรูเชื่อมกันที่มันแน่นขึ้น เวลาแห้งแล้วมันก็จะสอดประสานคล้ายๆเส้นใยแต่มันเป็นเส้นใยระดับโมเลกุลมากๆ มันไม่ได้ช่วยเฉพาะเรื่องเชื้อโรคหรือว่าสารคัดหลั่ง มันจะช่วยเรื่องฝุ่นละออง PM 2.5 ด้วยคุณภาพของผ้าแต่ละชนิดมันก็จะไม่เหมือนกัน แล้วก็ใช้สเปรย์เนี้ยเป็นตัวช่วยให้เขามีความมั่นใจและมีความปลอดภัยมากยิ่งขึ้น มันคือการพัฒนาจาก Basic Research Basic Research เราก็ยังมีการทำอยู่อย่างต่อเนื่อง แต่ว่าอันเนี้ยโจทย์มันเห็น factor ต่างๆ แล้วมันคิดว่ามันควรต้องอยากได้แน่ๆ เราก็เลยทำขึ้นมา อันนี้เราทำภายใต้ Spin Off Nabsolute ที่อยู่ภายใต้การดูแลของจุฬานะคะ พอเราออกไปปุ๊บอะค่ะ Tiger Fast เขาเห็น เขาก็เลยว่าอ๋อเขาถนัดเซลล์เขาถนัด Marketing เขาดัน Product ได้ เขามี Distribution Channel มันเป็นจุดที่ทำให้อาจารย์อยากให้เขามาช่วย พอเราทำไปอ่ะมันทำให้เรารู้สึกว่ามีอีกหลายคนที่พยายามจะทำงานดีๆร่วมกับเรา แล้วก็มีอีกหลายคนที่พยายามจะสู้ไปร่วมกับเรา มันเหมือนเราสร้างขึ้นมาใหม่เลยทั้งหมดจริงไหมจริงๆก็ไม่ใช่เพราะว่าสิ่งที่อยู่ในกระเป๋าอ่ะมันหยิบออกมาใช้ได้ตลอด มันน่าจะเป็นความประทับใจไม่ได้เป็น burden อะไรในการทำงาน